อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวข้างบน มาข้างหน้า โค้งมาข้างหน้าค่ะ ใช่ โอ้โห ตัวเด็กอ้วนมากเลย เด็กอ้วนใช่ไหมอ่ะอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้ไปเดินเล่นนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะอ่ะเขียนอีกตัวนึง
เล่นเล่นเล่นเ
ไม่เป็นค่ะ อีกตัวหนึ่ง ตรงจุดนะคะ ตรงจุดนะคะ เขียนอันที่เป็นจุดสิลูก เก่งมาก เขียนคู่กันเลย
ครูจะให้ดาวเยอะไหมเนี่ยครูจะปั๊ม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 โอ้ยมีตัวใหญ่ด้วย
โอ้โห นั่นสิ ไอโกะเขียนดอเด็ก ใช่ มีตัวยอดอเด็กตัวใหญ่ด้วย เขียนเป็นไหมไหนดูจิอือหือ ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ย